ไปพี่น้องข้ามมาแล้วพี่น้อง แม่กับลูกมาน่าตื่นเต้นขนาดนี้ <laughs> ไปไปไปขึ้นรถ ไปไปไป ขึ้นพี่น้อง เว้ย <laughs> พี่น้องคนน้อยไป เอาแม่ตัวข่อยน้ำเจ้าหั่นวะ พี่น้อง นั่งประจำการ มันเป็นสองเบาะพ่อก็เลยนั่งทางพี่ แม่กับลูกก็นั่งทางพุ่นพี่น้องกันสิเว้าเนี่ยก็ บ่าวเพชรก็บ่ได้ไป โอ้หลายเดือนแล้วแม่น้องมน พ่อบ่ได้ข้ามไปหลายเดือนแล้วเด้เนาะ
เกือบปี
พ่อนี่นะ คือสิว่าเกือบปี
เกือบปี
เอ้ยเว้าปวดเว้าโพ่ บ่ได้ไป
แต่ออกรถยังไม่ได้ข้าม
ข้ามใช่ไหม อ๋อ เกือบปีแล้วพี่น้อง ถ้าค่อยไปรอบนี้เขาก็ตื่นเต้นเนี่ยก็อยากไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ก็อยากกินต้มงูสิงนะ ที่รักจะหาต้มงูหางูสิงใส่ให้ได้บ่ได้ <laughs> ว่าจะมีเงินเด้ <laughs> อยากกินอาหารป่าเพราะอยู่ไทยเฮามันกินบ่ได้พี่น้อง แต่กินอยู่ไทยเฮามันผิดกฎหมาย แต่คันอยู่ลาวเขาเจ้า ยังกินได้อยู่นะเพราะเพียงแต่อยากกินต้มงูสิง เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบกันอยู่ลาวพุ่นล่ะพี่น้องนั่นในร้านที่ข่อยมากินเนี่ยบ่รถคันแดงๆจอดที่บ้านเมื่อวาน นั่นน่ะร้านนั้นล่ะมากิน พี่น้องพุ่นน่ะ นี่ก็เป็น พี่น้อง ที่ท่องเที่ยวมุกดาหารของเราครับผม ต่อพี่น้อง ไป เราจะข้ามไปลาวกันจากไทยไปลาวแล้วพี่น้อง
สวยจังเลย
เฮ้ย สุดยอดอลังการ
เรือ
ที่มันเป็นหมอกๆขาวๆ
มันมองไม่เห็นเลยมันขาวปุ๊ดเลย
มันเป็นเพราะไอความร้อนนะ นี่แหละไอความร้อน
มันหมอกเลยไม่ตาเฮาแนม
เพราะว่ามันร้อนจัด
เขาก็ยังบ่เห็นหรือว่าฝนตก
บ่แม่น มันร้อนนะครับบวกกับมัน อบอ้าวไหม
คนก็ไม่เยอะนะคะทุกคน คนก็ไม่เยอะ ไม่ค่อยมีคนเลย
ต้องช่วงสงกรานต์เท่านั้น คนมันจะเยอะ บรรยากาศดีไหมน้อง ฮอดแล้วพี่น้อง ถึงดินแดนลาวในรอบเกือบ1 ปีพี่น้องครับเศรษฐกิจพอเพียง โอ้ให้หน้าตานะคือมาเขียวงามเลยพี่น้อง กล้องก็บัดโฟกัสกระจกวันนี้โอ้ยมันก็เลยมั่วพี่น้อง
เสีย100
รถ10 ล้อมาหลายนะเขาเจ้าส่งสินค้าพี่น้อง รถไทยรถเวียดรถหยังก็ว่าไปตั้งรถลาว ไทยเฮาผสมกันหลายประเทศพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นมีแต่ป้ายรถไทย
ก็มีใบซาวเจ้าไม่ค่อยรู้
ไวซาว
ใบซาวบาท
โอเคเดี๋ยวลงรถก่อน มานาน้อย เอออ่อนซ่อนแห้งมานาน้อยลูกไปพี่น้องเลย เปิดพี่น้อง แต่ว่าเข้าไปในนี่เพิ่นบ่ให้ถ่ายแล้วพี่น้อง เราต้องเคารพกติกา ไปเฮา เขาบ่ได้มาเห็นโดนเขาคือฮอดเด้อพี่น้อง เอองามครับยุงในมันถ่ายบ่ได้เขาได้จำเป็นต้องมาถ่ายยุงนอกพี่น้องบ่นะ ไปแล้วคือมาเร็วได้ <laughs> จัมโบ้น้ำมันต์ละเอิญจัมโบ้ เอาเขาจะไปรถจังไหนไปจังไหนบัดนี้ครับ
เดี๋ยวหมูมาหา
อ๋อหมูมาครับ รอหมูมาครับเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยมาค่ำมื้อนี้ก็เลยแบบมีแต่ซ้ำนี่แหละคนบ่ค่อยหลาย มาช่วง4-5 โมงแลงเพราะว่า มาตะเวนบ่ได้เลยมันฮ้อนแห้งเนาะแม่เนาะ อู้ฮ้อนขนาดเลยด้วยครับ เออส่วนเสียงเอี่ยเราเป็นคน เสียวรถมา ผู้โดยสารมาทางเอารถรับจ้างอะนะเรามาถามว่าผู้ใดที่ไปเราจะพาไปอะนะเราพาข้ามไทยเลยที่มนต์นะ คือว่าพาข้ามมุกดาหารมากัน
เออขาดไทย
แต่บุคคลนั่งรอหมูน้องมนต์เด้อพี่น้อง หมูน้องมนต์ว่าที่ไปมาหับว่าซั่น บ่ได้นั่งโดยสารในเพราะว่ามันค่ำแล้ว น้องมนต์ก็เลยว่านพอดีหมู เพิ่นเลยสิมาหับพี่น้อง
เซียว
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเที่ยวหักเที่ยวแพง
เซียวเบิร์ด
เที่ยวเบิร์ด <laughs> ขำว่า เออ คักพี่น้องบรรยากาศดีขอขึ้นฮอดด้วยกันเด้เพราะว่าได้เห็นเล่ากันเกือบปีพี่น้อง
รู้สึกว่าหูกว่าเก่า
ก็ตื่นเต้นแต่ลูกไอ้หู้หู้ได้อยากย้อนมันก็อยากย้อนแสงเนี่ยแต่ว่าเบิ่งความหู้ของลูกข่อย เอ้ยตอนนี้แต่เก่าเพิ่นมาเพิ่นเรียนหาของเรียนตาเป็นว่อเด้ตอนนี้บ่เลยตอนนี้นะ จัมโบ้มันจะขึ้นฮอดทั้งขี่ได้กี่บ่ โอ้ ยายเราไปจัมโบ้เลยพุ่นน่ะ ไปแล้วครับยายโชคดี
เดินทางปลอดภัยจ้า
เออ <laughs> ยายเรามาน้ำกันรถเมื่อกี้เนี่ย พี่น้องมาแล้วหมูน้องมนต์มาแล้ว
ไว้ข้างหลังเลย
เออพุ่นน่ะ วันนี้เรามีรถมารับนะพี่น้องนะไป ไปไปไปเร็ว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  <laughs> เออ กลับตัวลืมมันยังบ่ สบายดี เออ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อครับ <laughs> มาสวัสดีครับพ่อเซียว โอ้คือเท่นะวะ <laughs> เบ้ย ได้ขี่รถงามแต่วะ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยเอาเบิ่งคนก็ได้ดอกเอ้ยดีใจเด้
สวยจังเลย
ได้นั่งรถ
เอาดูเด็กหน่อยสองคน
แม่เซียวพี่น้อง
เป็นตะแพงแท้นั่งใน
เซียวน้องมนต์ไป
ฝาแฝดมาจักฝาแฝดมาจักนะ
เออ
เออตะแพงแท้
โคตรอะไรวะเป็น
หมูมาหาพี่น้องนางกี้นางกี้ที่ว่าคนเฮ็ดงานอยู่ตะกี้อยู่วังน้ำเย็นนั่นแหละ
เนี่ยกันผู้ใดจำได้ขอเคยถ่ายคลิปอยู่
แม่นคนมาลาวแล้วคนมาเฮ็ดของขายอยู่บ้าน
แต่ว่า พอแต่มาเล่าเดี๋ยวโหเราลุเท่เลยนะ <laughs> เราจะโก้นะคนละแบบเลยเลยพี่น้อง
แล้วก็เฮาอีกเฮาเราบ่มีขี่
ไม่ใช่บุญ
เอากัน เฮ้ย
มันมีงวด
มาบ่ได้
มาบ่ได้
แม่
แม่น ไม่ใช่ผู้สาวย่างไก่นะพี่น้องนะสี่ประตูย่างโก้คนนี้เนี่ย
แม่รถมีงวด
ไปประวัติปลาเท่าแล้วพี่น้อง <laughs> ครับ เออครับครับ บออันรถอันมีอันแม่เซียวรถเซียวน้องม่วนครับ เจ้าปัญญาอยู่ไหนบ่
สบายดี
ครับ เอามาที่นี่ขนกอง เออ อันหวัดดีหวัดดีพ่อเฒ่ากันลูกมานะ หวัดดีพ่อเฒ่ากัน
สวัสดีจ้า
เอออันนี้หมูเด้อพี่น้องแม่เซียวไปเดี๋ยวชมรถน้ำกันไปเอ้ยพี่น้อง <laughs> กินไงเงินอ่ะเดี๋ยวขนของกันพี่น้อง เออ ไป โอ้ดีเลยแม่เซียวกันอะไรพี่น้องเลย แม่มนจะมาเอานี่เจ้าเจ้าก็เอาลูก เออ
มาให้เสี่ยวไปหับ
เอออย่าเก็บบรรยากาศ
แม่เสี่ยวให้กระหู
เอ้ยดีนั่งกี้เนี่ยยอมรับสุดยอดเลย ป้ารถหนึ่ง เขายางพาเนียนพอหวันเด้อพี่น้องเพราะว่า น้ำม้วนว่ารถมันเข้าไปบ่ได้ว่ามันนั่น
แม่นบ่อยากเข้า
โอ้เดี๋ยวแม่น้อยถ่ายคลิปเนาะว้าบักม่วงน้อยสมาดกแท้บ่ เออขากระเต็มต้นเลยแล้วว่าเราอยากให้เบิ่งเฮ้อเอาอยู่ทางพุ่น โอ้เราขยับรถแล้ว เอาเดี๋ยวแม่น้อยถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเดี๋ยวให้เราถ่ายเออเอาสั่น <laughs> โอ้ยน้องเคยเดี๋ยวก็ยอกน้องเคยของกันพี่น้อง <laughs> เออเดี๋ยวหาโอกาสดีๆเนาะพอวันเนาะ
น้องเคยปล่อย
เออหาโอกาสดีๆเออเอาละ เอาละมาดีละโอ้ผู้สาวพี่น้องจะมันงามได้ไงเนาะ โอ้แม่น้อยถ่ายคลิปอยู่เนาะ เอาโอเคพี่น้องกัน พี่น้องป้ายางเขามาก็เห็นบักม่วงเออไปแต่กินอะไรเงี้ยอันนี้เขาเอิ้นบักม่วงยังม่วงไข่เนาะปะเฒ่าเนาะอันปอเจียวเนาะ เอ้ยใส่กันนะ
อันนี้นะครับเนี่ย
เอาพี่น้องเอาบรรยากาศทุกอย่างพี่น้อง
กำแพงเฮ้ย เอาเดี๋ยวอันนี้ก็ได้
เบิ่ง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 หลานข่อยพี่น้อง
ป้าตัวปีนแบบนี้เลย
เอาแม่ฮับไปนำ พี่น้อง
น้ำได้แล้วไหมแม่ลูกโยนนี่
บ่เขา ได้เข้าทางนี้แล้วนะแต่จริงๆก็เข้าทางพุ่น เฮ้ยสาวลุง เด้อพี่น้องหลานสาวข่อยเพิ่นน่ะทางคุณอ้นน้อยก็ห้องวัดบ้านอยู่บน
ไปไปไป
มันก็กาหน้าน้อยนี่แม่
มาพี่มาพี่มาพี่
กาหน้าน้อยนี่คือคักใช่ป่ะ
เออ
เออไปเดี๋ยวไปท้ายแม่เฒ่าข่อยก่อนเราอยู่หันอยู่บ่มาเมฆก็พี่เมฆ
เอาของมาดูละ
ไปไปเมฆมา เออพี่น้อง เว้ย ป้าด มีน้ำโออิชิกินตะเว้นแต่ว่า ป้าด มันคือได้เป็ดโตใหญ่ไว้ว่า
เอาก็ต้อนรับซุมเจ้าแล้ว
พี่น้อง
Thank you.
อันนี้ผู้สาวทั้งใหญ่กว่าเก่า
4 โล 3 โล 7
อ๋อ คือตัวใหญ่ครับจ้ะล่ะ
250,000
นี่เลยนี่
สบายดีป้า
เอาพี่น้อง ยังลูกจะไปใส่บัดนี่ มนมนมน พระเอกสิพาไปใส่นี่
พาไปใส่
เอานั่งนั่งก่อนแม่เจียว เอ้พี่น้อง อันพอเพิ่นย่างเข้ามา พอเพิ่นก็เตะโตนเตะโตนนั่งเฮ็ดหน้าคอรออยู่ ท่านที่ไปเฮ็ดงานเพิ่นเนาะพี่น้อง โอ้ มนมน อันพ่อเพิ่นกลับมา เออ จะอ้างอันนี้ โอ้ เมื่อกี้เห็นน้องเขยก็เลยโตนอยู่พี่น้องเลย เห็นอันหน้าเพิ่นก็
อ๋อ ออกไปทางไหนนี่
หลานสาวข่อยใหญ่เติบบ่ได้พี่น้อง ไป มันแก้ไปใช้เนี่ย
มาหน้าล่ะ
โอเค เอาที่จบน้ำหัวเม่งนี่แหละพี่น้อง
เอาสิเปิดน้ำใส่บ่ เอาเปิดน้ำใส่ให้น้องหน่อยไหม
บ่มนมนก่อนที่ปิดคลิปแหม่ก็เห็นน้องเขยเขาก็เลียโตนในหน้าพอรออยู่แม่พี่น้อง เออเอาโอเค เอาล่าคลิปให้พ่อเนี่ย โอเคจ้า